มึงมาเที่ยวบ้านเพื่อน
เข้าได้ มึงเข้าได้
สัตว์เดี๋ยวก่อนกล้องได้ไหมอะกล้องกูเบลอปะนี่ บอสฮาโบลนายอีหย่อยทักทายสิ anti anti-social
นะคะโซเชียลหวานอยู่
ประเด็นคือจะรอว่าให้ของมาเสิร์ฟหมดก่อนแล้วค่อยถ่ายแต่ ไม่กลัวไม่ทันอ่ะ มึงส้มตำมาอร่อยมากกู กูตกแล้วปูปลาร้ามึงกูเรื่องมากเรื่องปูปลาร้ามากร้านนี้โอเคผ่าน
แต่หวานอยู่นะ ถ้าใครไม่ชอบหวานต้องบอกว่าไม่
หรอ จริงเหรอแต่กูชอบมากเลยอะความแบบความเปรี้ยวกำลังดี
คนกรุงเทพ
ความเค็มกำลังดี
แกเป็นคนกรุงเทพ
อย่ามา อืม
กลับเปิดดูให้แบบนึง
ฉันชอบที่เส้นมันเป็นแบบเนี้ยเส้นใหญ่ๆ มึงทำไมกล้องกูเบลอร์วะ
นี่คือแบบ เสร็จยัง
เช็ดแล้วนะ
มันดูมันก็ดูน่าจะเบลอร์ได้นะเนี่ย
กูก็แบบเช็ดแล้ว
แบบไม่ได้เป็นธีมแตงโมเหรอ
มากเครื่องคิดแล้วได้แล้ว
เออ ไม่ได้เป็นธีมแตงโมเหรอกล้องเบลอร์อะ
เป็นธีมซึ่งเฮี้ยมากอะทำไมเป็นแบบนี้วะ
อุ้ย พริกแห้งดีอ่ะ
เห็นไหมเพื่อนบอกผีแห้งดี นี่คือ มึงอันนี้ Family Friendly นะนี่ไง เป็นคู่รักมาด้วยกัน กูมาอีหย่อย <laughs> นี่นี่นี่น้ำแตงโมบอกกินน้ำอะไรดีสวยๆ แล้วแล้วหลอดก็อยู่ฝั่งนู้นอีหลอดมึงวันนี้สั่งอาหารหลายอย่างมากกูตื่นเต้นมาก นี่คือมาเที่ยวบ้านเพื่อน ชื่อบ้านสวนปรีดา
บอส สไลด์สไลด์ขวา
ร้านอาหาร Preda Cookhouse มึงมันเลิศอืม เดี๋ยวเราไปถ่ายแล้วกูค่อยเล่าทีเดียวแดกก่อนละกูไม่บ้าบอสบอกไง
อร่อย
ส้มตำอร่อยอืม
เพราะว่าพวกมึงมันคนกรุงเทพไง
ตำปูปลาร้าอ่ะก็อร่อยอ่ะ แต่ว่าใครเป็นคนกรุงเทพมากินเลยค่ะ อร่อย <laughs> มีผลไม้ด้วยพิซซ่าก็มาแล้ว รอชีสมาโรยนี่ เมื่อกี้ เมื่อกี้นี้กินอะไรคะกินอันนี้กับอันนู้น
อืม
สลามันถูกต้อง
จริงเหรอสลัดกินกับน้ำส้มตำได้เหรอ
มึง ในประเทศไทยทุกอย่างกินกับน้ำส้มตำได้
ใช่ อืม อืม อร่อย
It's your problem free philosophy ปูปลาราฮู
มึงสามารถกินสับปะรดกับส้มตำได้ มึงลองสิ
ใช่
ฮะ
มึงลองสิ
กูกลัว
ไม่แตงโม it's red
What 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 ปูปลาร้า
กินแล้วเดี๋ยวมันหยุดเดี๋ยวมันหยุด
ก็ได้แบบเอ้ยย้อยมาไทยอ้า อร่อย นี่ moment อินเดีย อร่อย <laughs> อิสอืมสับปะรดปูปลาร้า
ขอลองบ้าง
อู้
อร่อยจริงๆ ไม่เรายิ่งมันเป็นแบบมันเป็นแบบมันเป็นแบบน้ำน้ำอ่ะ
มาดิ
มันเป็นสับปะรดน้ำน้ำอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ยฉันเอาแกนมา
ว้า
แต่ว่าน่าจะดี
ไม่เอาบอก
น่าจะดีเหมือนกันแกนฉันชอบกินแกน
มึงบอกต้องกินน้ำฉ่ำๆแดกแกง
ว่าเคยไปกินตำแตงโม
เฮ้ย ไหนกูต้องชิมสลัดไหม
อืม
ไอ้เหี้ยกูกลัวกูกินแล้วกูไม่อร่อยอ่ะ
แต่ที่นี่ไม่มีขายตลาด
อร่อย คุณพ่อซื้อมาฝาก
เออ อันนี้คือ อันนี้คือ
อย่ามาสืบกวน
<laughs> ถามว่าคนมากินแล้วก็รอคาดหวังจะแบบขอสลัดด้วยค่ะ
ค่ะ
จะมาจิ้มน้ำส้มตำอะไรอย่างเงี้ยเอา The Mighty Jungle
อันนี้สลัด
ฉันกลัวฉันจะไม่อร่อยมันจะอร่อยอ้าว
สลัดอร่อย
สลัดอร่อย อร่อยไหม
มึงไม่กินสลัดหรอ
ไม่โอเค ไม่โอเคเหรอ ไม่เพราะว่าน้ำส้มตำที่นี่มันออกหวานหวานด้วยกูว่ามันน่าจะโอ
อืม
เป็นไง ตาเหลือกกูชอบนะ
นี่เป็น reaction เหรอ
อืมกินแล้วก็สละ สละซึ่งทุกสิ่ง
เอามาแล้วมาแล้ว
อุ้ยมาแล้ว ชีสชีสอุ้ย นี่มันคือชีสชีสยิ่งกว่าชีสโอ้แม่เจ้า โอ้
พอแล้วแบบ ไม่หยุด
ปึ้ง
ไม่หยุด
กูแบบ
มันจะไปสุดที่ตรงไหน
เล่นพินเล่นพิน
อยากอยากเล่นของกิน
อย่าเล่นของกิน
เอาปากแงบ
อากินเร็ว
อากิน
ก่อน ออกจากโซนส้มตำละ
ออกจากโซนส้มตำสู่โซนชีส
อ๋อแต่มึงต้อง ถ้ามึงอยากยืดมึงต้องไม่ไม่ตัด
ใช่ต้องไม่ตัด
กูเอาแบบนี้เลยนะ
อ่ะมึงเหลือไว้ ถ่ายยาวเสร็จแล้วเหลือไว้ยาวถ่ายสั้นด้วยนะ
อืมชีสมากไปหน่อยสำหรับกูชีสมากไปหน่อยสำหรับกู อืม
ถ้าใครชอบก็คือแบบ
อื้อหือ
ปิ่มปิ่มเปรมอะ
ใครชอบชีสคือแบบ
ปิ่มเปรมเลยอะ
อืม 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 ชิง นี่คืออะไรขาหมูขาใจ
ขาหมูสองใจ
ขาหมูสองใจ ยังไงยังไง หมายความว่าไงอธิบายสิ
เป็นผัดพริกเกลืออีกฝั่งหนึ่งผัดกระเพรา
อันนี้ผัดพริกเกลือ เออ มันดูน่ากินจริงนี่บายหุยเชี่ยน่ากินสัสๆน่ากินมากอ่ะ
เชี่ยน่ากินว่ะ จริง
ดีเชีย what มึงดีมาก ดีมาก ขาหมูโอ๊ยขาหมูผัดพริกเกลือ อืม อืมอืมแบบอืม อืม
จาน
เฮ้ยยังไม่ลองกินอันกะเพราเลยว่ะอร่อยมาก
ทำไมไม่กินเลยเหรอ
ชอบความกิบอีบอก
อืมอืม
ชอบความกิบ
กินได้ไหมเด็ก
รสกะเพราก็ยิ่งอร่อย มึงมันดีบอบาบอ this one พริกเกลือ this one กะเพรา holy basil
อันนี้เบสอะ
อืม ไหน
มันมันเห็นหน้ากูเยอะกว่า
เออ จะเอาหมูอะน้ำเนี่ยหลอกแดกเหมือนลืมวันจริงๆอืม อืมมิวไหม
Social panic
อืม sorry กู PDPA ใหญ่แบบนี้ ไม่งั้นอย่างนี้ไปไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืม อืม
ใส่พริกมา
ขาหมูสองใจคือดีมากสั่งเลย อืมเลิศอืมมึงสั่งถูกมาก ตอนแรกกูไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คนกินขาหมูขนาดนั้นขาหมูไงบอส
อร่อยอ่ะ อร่อยแบบงงเลยอ่ะ
กูแบบขาหมูอร่อยมาก
จริง
อ่ะ ได้มาสองอย่างแล้ว พวกกูชอบขาหมูกับส้มตำมาก
มันมีผัดกะเพราอะไรนะ
Yes
กะเพราและอันนี้พริกกับเกลือ มึงอร่อยทั้งคู่กะเพราก็อร่อย
เอาพิซซ่าที่ไม่เหลือของมึงมาให้กูกูชอบ
มึงทุกคนเลยแบบ ไม่ต้องกะเพราหมูกรอบแล้ว
ขอขอโต๊ะนั้น
มึงมากะเพราขาหมูที่นี่หืมว้าว นี่คือสเต็กอะไรเอ่ย
Picanha
พีคานย่า โอเค เฮ้ย
well done สำหรับ
เออ well done เพราะว่ากูกิน well done ขอโทษด้วยทุกคน <laughs> น่ากินสุดๆไปเลย อืม smoke อืม
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
smoke ทำไมอ่ะได้กลิ่นได้กลิ่นของความ smoke ที่มันอบมา
อ่า
อืม
มันย่าง
กูเป็นสายไม่ค่อยจิ้มจิ้มหน่อยนะอ่ะ ลองดูเสีย
อันนี้แจ่วมีเกวี่
อืม อืม
นี่คือพิกันย่า
อืม
เฮ้ยมึงอยากกินอ่ะขอละ
กินอะไร
กันยาแปลว่าอะไร
อืม
เป็นชนิดเนื้อใช่ไหมมันเป็นคล้ายแบบมีดเนอะการย่า
เป็นงานเนี้ย
อืม
Type of meat
แต่ว่าไม่ใช่ part of meat นะอย่างแบบ
อืม
rib eye มันคือ part of meat
อืม
อ้าว บังเอิญว่าเป็นเชฟ pastry
อืม
ก็คือข้อมูลเหรอ
เฮ้ยวันนี้
เออหวานจริงวันนี้ วันนี้ก็วันนี้ไม่หวาน
ได้กินของอร่อยอร่อยมีความสุขอ่ะ
อืม
It's just
อย่างอืม
อย่าเอาไปค่ะ
อย่าไปค่ะ
เฮ้ยนี่เขาจะมาเก็บน้ำส้มตำไม่ยอม <laughs> อีบอสยาวไปค่ะ
เอาอีกไหมมึง
มันอร่อยจริงมึงเลิศเลิศกูกำลังแบบเราจะต้องคลิปกินยิงยาว อ่ะเล่าต่อ
อืม
อีดอกอันเนี้ยเลิศ
ทีแล้วก็เหมือนกับว่า
Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ Follow you
ปอเปียะกุ้ง
อืม อืม กุ้ง
ปอเปียะกุ้ง
อืม
กูรู้สึกว่ากูไม่ได้ทำอะไรเลยแต่กูหิวมาก
อืม
เดินเยอะนะ
หรอ
เห็นไหมเจออย่างนี้ก็กิน อืม เนี่ย
เมื่อกี้เป็น moment ที่แบบ
นี่
อุ้ยมีของชิ้นใหญ่มากเลยค่ะเพื่อน
ไหน อุ้ยตาย อุ้ยตายถ่ายทะเลยอุ้ย
เมื่อกี้เป็น moment แบบ cannot swallow
ไก่ทอดตะไคร้
cannot choking out ทำยังไงดี
ใช่ very lesbian
อ๋อ
หรอ ทำไมอ่ะ
ขนติดคอเหรอไอ้ดอก
cannot swallow cannot choking
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะอุ้ยนี่คืออะไรคะ
Picanha medium rare
ปีคานยา medium rare ใหญ่แล้ว
อ้าวแล้วอันนั้นน่ะ
อันนี้ ribeye
อ๋อ นี่ ribeye โอเค
หอมว่ะ
ความ smoke กันนะข้าวผัดปู
เต็มว่ะ
ว่าแบบกูแบบพี่เขาคือ พี่เขาคือ
นะคะ ขออนุญาตค่ะส้มตำกับไวโอลินค่ะ
หน้าพวกเราแย่มาก
อะไร
หน้าพวกเราแบบ
เขาทำดีมากนะ
แต่จริงๆอ่ะ ฉันน่ะรู้สึกว่า ฉันน่ะรู้สึกว่ามันสำคัญที่